ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าครัวนะคะ ล้างเห็ดนะคะนลินไปเก็บเห็ดมาค่ะเพื่อนๆได้เห็ดเยอะมากเลยนะคะก็นะคะ นั่นก็คือตะกร้าเห็ดของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาล้างเห็ดกันเลยดีกว่า มาทำความสะอาดเห็ดดีกว่ามาไม่ว่าจะเป็นเห็ดSteinpilze นะคะ หรือว่าจะเป็นเห็ดผึ้ง Maronenklapper นะคะ ก็คือเห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดเกาลัดนะคะ ว้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวขอเอานอนลงนะคะ มันติดกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหม มันติดกันโน่นนะ <laughs> เดี๋ยวขอเอาลงก่อนนะคะ ขอเอาลงก่อน แป๊บหนึ่ง เก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนๆที่เราไปเก็บมาจากป่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผึ้งอย่างเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานดอกเล็กก็คือเห็ดเกาลัดนะคะ ก็ล้วนแล้วมาจากป่าทั้งนั้นนะคะ บอกเลยว่าทั้งดอกแก่นะคะ แล้วก็มีดอกอ่อนๆอ้อๆด้วยนะคะ เราก็จะมาพาเพื่อนๆเข้าครัวแล้วก็ทำความสะอาดเห็ดแล้วก็เห็ดที่เราได้นะคะ เราก็จะเอาเข้าตู้ฟิตนะคะ เพื่อเราจะเก็บไว้ทานหน้าหนาวนะคะ หรือว่าหน้าที่ไม่มีเห็ดนะคะเพื่อนๆมันก็จะทำเป็นการถนอมอาหารไว้กินแรมปีเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดเห็ดกันค่ะไป ก็มาทำความสะอาดเห็ดกันค่ะเพื่อนๆเห็ดก็จะเยอะมากเลยนะ ก็จะเอาออกก่อนนะ หาที่ทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะเพื่อน
การทำความสะอาดเห็ดนะคะเพื่อนๆ จะต้องเอารังผึ้งข้างล่างมันออกก่อนนะคะ เฉพาะดอกที่แก่ๆนะคะ แต่ถ้าดอกอ่อนๆเราก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ การที่เราทำความสะอาดเห็ดเราจะไม่ล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำความสะอาดเห็ดที่ยากนะคะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานมันจะมีความเหนียวแล้วก็ความลื่นตัวนะคะ ลื่นแล้วก็จะต้องเอารังผึ้งออกแล้วก็ปัดขี้ฝุ่นออกนะคะทำความสะอาดทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเราถึงจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เราก็จะแกะรังผึ้งออกไปนะคะ ดอกแก่ๆนะคะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดขานะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่แบบว่ามันเน่าอย่างเงี้ยก็ตัดออกนะคะ หรือว่าดอกแก่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบว่าเอามีดปาดรังผึ้งมันออก บางทีดอกผึ้งดอกแก่ๆนะคะ แต่ว่ามันยังมีคุณภาพดีนะคะ รังผึ้งข้างล่างอาจจะติดกับเนื้อ ดอกผึ้งหวานนะคะ มันแกะออกยาก เพื่อนๆก็เอามีดนะคะ ค่อยๆแงะแงะแงะออกก็ได้นะคะ แงะข้างนั้นแงะข้างนี้หรือว่าปาดออกเลยนะคะ ข้างล่างรังผึ้งก็เอาไว้นิดนึงหรือว่าจะไม่เอาไว้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ แต่ณลินก็จะปาดแล้วก็อันไหนที่แกะออกง่ายก็แกะออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดปัดขี้ฝุ่นออกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ถึงจะเปิดน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ คนฝรั่งเขาจะ ไม่ล้างน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ เห็ดที่เขาไปเก็บมาก็คือแบบว่าเขาทำความสะอาดแกะรังผึ้งแล้วก็ปาดแล้วก็ เอามีดปาดขาแล้วเลาะให้สะอาดปัดๆแล้วก็นำมาปรุงอาหารเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราคนไทยเนาะเราก็แบบว่ากลัวแบบว่ากินแล้วมัน ถูกดินอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ smooth ลิ้นของเรามันอาจจะทำให้แบบระคายเคืองลิ้นนะเนาะก็จะไม่ชอบเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าทำความสะอาดแล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำนิดนึงแล้วก็ล้างน้ำเลยก็จะสะดวกดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันได้นะลองทำดูได้นะสำหรับคนที่แบบว่ามือใหม่นะคะไปเก็บเห็ดมาไม่ทราบว่าจะต้องทำความสะอาดเห็ดยังไงนะก็เอาวิธีที่นลินทำอย่างเงี้ยเอาไปทำดูนะคะเพื่อนรับรองแจ๋วนะคะเลิศนะคะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดน้ำล้างนะคะ อันดอกอ่อนๆนลินก็ไม่เอารังผึ้งออกนะคะ ก็เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันทานได้ เอาออกแต่พวกที่แบบว่าแก่ๆนะคะ ที่ช้ำๆนะคะ ก็จะเอาออกเนาะ เห็ดผึ้งหวานดอกอ่อนๆนะคะ ก็คือณลินก็จะไม่ค่อยเอาล้างน้ำเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะรีบเอาลงน้ำแล้วก็เอาแบบว่าปัดปัดปัดให้แบบว่าน้ำผ่านๆเฉยๆนะคะ เพราะว่าจะไม่อยากให้เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดอกอ่อนๆนะคะ มันอมน้ำนะคะ ก็จะแค่แบบว่าผ่านน้ำแบบว่าล้างขี้ฝุ่นออกให้แบบว่าให้มันแบบว่าสะอาดนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ มันก็จะไม่ค่อยแบบว่าสกปรกมากนะคะ มันก็จะมีขี้ฝุ่นนิดนึง แล้วก็แค่ผ่านๆน้ำแล้วก็รีบเอาขึ้นน้ำนะคะ เพราะว่ามันอ่อนนะคะ เราก็ไม่อยากจะได้ให้มันอมน้ำ เราก็จะเอามาผัดด้วยนะคะ แกงอย่างเงี้ยก็อร่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะล้างไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ ที่นลินแยกออกมานะคะ ส่วนอันนี้เห็ดเล็กๆก็คือก็จะผ่านน้ำนะคะ เพราะว่าจะเก็บเอาไว้นะคะในช่องฟรีซนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันค่ะ ดูกัน ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ คนที่ประเทศนี้เขาก็จะชอบนำเห็ดมาทำหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะมาผัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสต้า หรือว่าไม่ว่าจะเป็นซุปเห็ดนะคะ ใส่มันฝรั่งนะคะ ก็หลากหลายเมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนูอะไรก็ช่างนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ส่วนคนไทยเราก็นลินก็เชื่อว่าชอบเอามาแกงอะเนาะ แกงเปอะ หรือว่าเอามาผัดใส่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย เอามาแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย หลากหลายเมนูนะคะ แกงกะทิอย่างเงี้ย แกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกงแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อย หรือว่าจะนึ่ง หรือว่าจะทำส้มอะไรเยอะแยะมาก มันสามารถทำได้สารพัดเมนู เห็ดผึ้งหวานนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อน ยิ่งเป็นเห็ดเกาลัดนะคะ ดอกเห็ดเกาลัดดอกอ่อนๆนะคะ ขาแน่นๆ เอามาแกงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานขาใหญ่ๆ นลินก็จะชอบเอามาทำเมนูฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ ไม่ว่าจะเป็นผัดใส่เนยอะไรอย่างเงี้ย มันมีความหวานแล้วก็มีความกรอบ มันก็จะแซ่บ มันก็จะอร่อยอีกแบบนึงอะค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนะคะก็จะเอาลงน้ำหมดเลยนะคะ ก็จะล้างน้ำเดียวนะคะ เราจะไม่ล้างน้ำสองน้ำสามน้ำนะคะเพื่อนๆ ล้างน้ำเดียวพอแล้วค่ะ เอาพอแค่แบบว่าขี้ฝุ่นมันออกนะคะ เพราะว่าอันที่เหลือเราก็จะเอาไปแกง หรือว่าเอาไปทำอาหารก็อร่อย มันก็ไม่หัดนะคะ น้ำเดียวพอค่ะ หรือว่าใครจะเอาไปต้มเข้าห้องฟรีซก็ได้นะคะ ก็ต้มพอให้มันสุก มันก็จะได้ความอร่อยละมุนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ วันนี้นลินก็มีแค่นี้มาฝากนะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีจ้า ก็ล้างต่อนะ ดูนะลินล้างเห็ดก็คงไม่พูดมากไปแล้ว